คุณจะเห็นตัวเองในอนาคตนะครับ เห็นตัวเอง ในอนาคตนะ ในอนาคตแบบไหนล่ะ ใครๆก็เห็น ใครๆก็วาดฝันได้ ใครๆก็เพ้อเจ้อได้ ถ้าอย่างนั้น ถูกต้องไหม เห็นตัวเองในอนาคต วงเล็บ เอาแบบใกล้ๆนี้ก่อน ขีดเส้นใต้คำว่าอนาคตใกล้ๆ หลายคนมองอนาคตเป็นเรื่องไกลมาก อนาคตคือเรื่องอะไรอะหกสิบฉันจะทำอะไร หกสิบ ฉันจะอยู่รอดไม่ยอดไม่รอด ฉันจะมีรายได้เท่าไหร่ตอน สี่สิบ ฉันจะมีบ้านหรือยัง ฉันจะ มันไกล มัน โอ้โห ดูแบบ มันแบบ โอ้โห ไกลมากดาวดวงนี้กว่าจะไปถึง แต่เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ จุดตรงนี้ คุณจะเห็นตัวเองในอนาคตที่คุณจะเดินต่อไปขึ้นไปสูงขึ้นตรงนี้ ทันทีเลยนะ ทันทีเลยนะ แล้วคุณจะเห็นว่าในหัวของคุณเนี่ย ในหัวที่เป็นสมองของคุณเนี่ยนะครับ นะ ผมก็วาดไม่ค่อยเก่งหรอก เห็นสมองของคุณตรงนี้ว่านะครับ ในหัวมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะ ในหัวมีอะไรบ้าง ข้อนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับว่า หนึ่ง คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่ามีความคิดที่เป็นไปไม่ได้ อืม ก่อนที่เราจะคิดว่าความคิดเรามันเป็นไปได้ไหม มันเป็นจริงไหม เราไม่เคยรู้เลยแล้วว่าเรามีความคิดที่เป็นไปไม่ได้ เยอะมาก เกิดขึ้นมากมายในหัว เลอะเทอะไปหมด เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่า ฉันคิดได้ ฉันคิดได้ว่าฉันต้องรวย ฉันคิดได้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะดีนะ ถ้าฉัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีงานใหม่ มีรถใหม่ มีบ้านใหม่ เรามีความคิดเยอะมากเลยใช่ไหมครับ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ดับฝันนะ แต่เราต้องรู้ตรงนี้ก่อนว่าความคิดไหนที่มันเป็นไปไม่ได้ คนพวกนี้เอาแต่คิดเรื่องที่ทำไม่ได้จริง ทำไม่ได้จริง อ่า เดี๋ยวเราดูนะ เดี๋ยวผมเอาคีย์นะ คีย์นะ ทำไม่ได้จริง วงเล็บ ตอนนี้ ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะทำไม่ได้ แต่หมายถึงว่าตอนนี้ที่พวกคุณคิดกันเนี่ย นี่สมองเนี่ยคิดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ อืม ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบัน เราจะมีความคิดเยอะแยะมากมาย พระพุทธเจ้าบอกนั่นเขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน แตกซ่านไปแล้วมันแตกกระจายไปทั่วใครๆก็คิดได้แบบนั้น แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ตรงนี้จุดตรงเล็กๆแค่นี้ปัจจุบันจริงๆนะ คุณจะเห็นตัวเองในอนาคต แต่ไม่ใช่ฟุ้งซ่านนะ ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน ไม่ได้แบบโอ้โหไปไกลไปอวกาศ ไม่ใช่ จะเห็นอะไร ใกล้ๆ อนาคตอันใกล้ใกล้มาก แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าอะไรที่ทำได้จริง ตอนนี้ นี่คือปัจจุบันแล้ว อยากจะรวยขึ้นที่ผมบอกไงถ้าเป็นเรื่องการเงินใช่ไหมตอนนี้ วันละหนึ่งร้อยคุณรวยขึ้นแล้วนะทุกวัน แล้วถ้าคุณได้วันละหนึ่งร้อยได้ทำไมจะวันละสองร้อยเพิ่มขึ้นมาจากเงินเดือนปกติไม่ได้ เล็กๆเพราะปัจจุบันแต่หลายๆคนมองข้ามใช่ไหม รวยคืออะไร สิบล้านอะ ไกลเกินใครจะไปถึง ใช่ไหมแล้วก็ท้อแล้วก็บอกว่าฉันทำไม่ได้คนนั้นโชคดีคนนี้โชคดีเห็นตัวเองในอนาคตใกล้ๆแล้ว ข้อสองคือ ข้อสองคือคุณจะมีความคิด ที่เป็นไปได้ นะครับ ความคิดวันนี้พูดเรื่องความคิดก่อนหน้านี้เรื่องอะไรจิต ใช่ไหมอารมณ์ อันนี้ความคิด ที่อะไรครับ เป็น ไปได้อะ ตกขอบตลอด <laughs> คุณจะมีความคิดที่เป็นไปได้ ก่อนหน้านี้ฉันก็คิดมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่นั่นแหละคุณเลยดึงดูดอะไรมาไม่ได้เพราะมันฟุ้งซ่านไปหมดมันไม่ได้อะไรครับโฟกัส นะครับคุณจะไม่ได้โฟกัสคุณจะไม่ได้เขาเรียกว่า ความคิด ในปัจจุบันที่คุณไม่มีใช่ไหมอ่ะปัจจุบันพอมันไม่มีปุ๊บคุณไปคิดอะไร อดีตนี่ย้อนหลังผมทำย้อนหลังเลย เพราะส่วนใหญ่เราคิดเรื่องอดีต เขาจะว่าอะไรไหมใช่ไหมครับ อ่า เคยมีคนทำมาแล้วทำไม่ได้หรอกก็คนนั้นทำไม่ได้แต่ไม่ใช่คุณไง ใช่ไหม คนที่ทำไม่ได้จะบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ใช่ไหม เคยมีคนทำไม่ได้มาเหมือนกันแต่ไม่ใช่คุณนะ โอเคไหมคราวนี้ ความคิดที่เป็นได้เป็นไปได้คืออะไร คือความคิดที่กระตุ้น ให้อยากลงมือทำ ทันที คุณมีความคิดนี้หรือยัง หาความคิด ให้อยากลงแบบ เดี๋ยวนี้ลงมือทำเดี๋ยวนี้ทันที มันจะทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันจริงๆและคำว่าทันทีนี้มันคือความเป็นไปได้ คุณจะเริ่มมีแล้วแต่คีย์คืออะไรที่ผมบอกตอนก่อนเริ่มไลฟ์ ปัจจุบัน ถ้าคุณอยู่เมื่อไหร่อยู่ตรงนี้เป๊ะเลยนะคุณจะเริ่มแล้วความคิดที่เป็นไปได้และความคิดที่เป็นไปได้มันคืออะไร ทันทีตอนนี้ เห็นเลยว่าเป็นไปได้ ใช่ไหม มันทำให้เรามีอะไรกำลังใจ ใช่ไหมครับอันนี้คือข้อสอง รู้สึกไหม ว่า เพียงแค่ เพียงแค่นี้เองเหรอมันเหมือนจะง่ายนะ แต่เราเคยถามไหมใครเคยถามตัวเองแล้วบ้าง ขออนุญาตกินน้ำ ใครเคยถ่ายถามตัวเองแล้วบ้าง ว่าความคิดที่เป็นไปได้ หรือคำว่าทันทีของเราตอนนี้ มันอยู่จุดไหน และเราเคยทำมันทันทีจริงๆหรือยัง ถ้าเรายังไม่ทันทีใช่ไหม ความคิดเราฟุ้งซ่านครับ ไม่ได้เป็นอะไรคิดไปมั่วซั่วแบบไม่มีลู่ทางเลยครับ สับสนนี่เราคิดอย่างนี้ ทุกวันนี้เราคิดอย่างนี้ ทับถมกันไป แต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่เราคิด คิดได้ทันที ปัจจุบันขณะ เราจะคิดแบบนี้เลยนะ เป็นลู่ทางนี้ ความคิดกระแสความคิดเราจะไหลแบบนี้เลย คุณเคยมีความคิดแบบนี้หรือยัง ไหนใครเคยมีความคิดแบบนี้แล้วบ้าง มันเป็นแบบนี้จริงๆ คุณจะรู้สึกและเห็นได้เลยว่า ฉันกำลัง กำลังคิดเรื่องนี้ เดินไปไหน พอมันหลุดไปเราดึงกลับมา คิดอยู่เรื่องนี้ นี่คือความคิดที่เป็นไปได้ ถ้าเราอยู่กับ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่ามันมีความหมายมาก พอพูดถึงคำนี้ คนทั่วไปจะมองว่ามันดูโบราณจัง ดูล้าสมัย ดูศาสนาเกินไป แต่จริงๆแล้ว นี่คือวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คือวิทยาศาสตร์นะ ไอน์สไตน์ก็บอกนะ เขาเรียกว่าอะไร เกิดการจดจำใหม่แล้วกันนะ อืม เกิดการ การจดจำใหม่ โอ้โห เขียนตกตลอดเลยครับ แหม่ จอมันสั้น เกิดการจดจำใหม่ คืออะไร การจดจำเก่าเรามันไม่ดีตรงไหน แล้วการจดจำใหม่มันดีกว่ายังไง แล้วมันดียังไงล่ะ มาดูกัน ในเมื่อคุณมองเห็นตัวเองในอนาคตอันใกล้ เช่น อนาคตตอนสิ้นอาทิตย์นี้ บางคนบอกเริ่มเห็นอนาคตละตอนวันหยุดสงกรานต์ คน คนส่วนใหญ่ก็จะหาวันหยุดใช่ไหม เอาแบบที่มีประโยชน์หน่อยก็อนาคตตอนสิ้นเดือนนี้ เริ่มเห็นตัวเองอนาคตใกล้ๆก่อนนะ อืม หรือสิ้นอาทิตย์นี้ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง เราจะเริ่มมีความคิดที่เป็นไปได้แล้ว ถ้าเราเห็นอนาคตใกล้ๆ เราต้องมีความคิดที่เป็นไปได้
คอร์สสิบห้าวันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่น โปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือเอาซีซั่นหนึ่งที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษานี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก จาก หนึ่งหมื่น เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียน สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและ สิบห้า วันซีซั่นสอง พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา สามสิบ วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่นสอง มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณนะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญสามคนนะ อ่า เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะ ลึกนะ อันนี้ลึกนะ แล้วก็ยาวมากนะ แล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะ อีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือ คือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะ เขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่า มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ ใน ใน ถ้าใครได้ดู เอ่อ ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณในแต่ละวันน่ะ อ่า ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่า ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึงสามท่านนะครับ อ่า ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นเต็มๆครับ เนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไร นั่งสมาธิยังไง มีหมดนะครับ ก็คือครบองค์รวมในนั้น